สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้และก็ช่องดำรงศักดิ์รวมมิตรฟาร์มช่อง Facebook นะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ที่บ้าน FC เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นโชคเก้าชั้นใบด่างนะครับพี่น้อง โชคเก้าชั้นใบด่าง ตั้งแต่ถ่ายทำมานี้ หลายตอนแล้วนะครับ ใบด่างไม่เหมือนกันเลยนะครับ ไม่มีเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ก็อีกด่างอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะด่างเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็ด่างเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ตามใบทุกใบเหมือน ทุกครั้งที่เรา รีวิวมานะครับ อันนี้ต้นนี้ FC มีความภูมิใจอย่างมาก อยากให้เรามารีวิวต้น สายพันธุ์นี้นะครับหมายถึงว่าโชคเก้าชั้นนะครับ อันนี้ก็ใบด่างครับผม ที่มีความสวยงามอีกแบบหนึ่ง พี่น้องท่านใดที่สนใจปลูกก็เลือกซื้อเลือกหาได้ที่ ตลาดนัด ขายต้นไม้นะครับพี่น้อง รถเข็นก็มีขายนะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้รถเข็นเขาก็เข็นขายนะครับ แต่ว่าจะเป็นต้นเล็กๆนะครับ เรามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวหามุมสวยๆก่อน ไอ้นี้ลักษณะใบของเขานี่จะเป็นใบด่าง อันนี้ด่างทุกใบนะครับพี่น้องเท่าที่เห็น นะครับ จะด่างทุกใบ แต่ละใบก็ด่างไม่เหมือนกันนะครับ อยากจะพาดูกันชัดๆนะครับพี่น้อง เริ่มจากใบล่างก่อนนะครับ นี่อันนี้เป็น ใบด่างนะครับ เขียวเหลือง แต่เขียวจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ฮะ เขียวเหลืองเหลืองเขียว เขียวเหลือง ลักษณะใบสมบูรณ์นะครับ อันนี้มีเขียวเหลืองแล้วก็มี สีน้ำตาลแซมนะครับเนี่ย เหลืองเข้มๆนะครับ อันนี้ใบแก่แล้วนะครับแต่ก็ยังสมบูรณ์อยู่มีขาดนิดหน่อย มีขาดนิดหน่อยนะครับ ส่วนใบนี้เป็นใบด่าง เขียวอ่อนๆก็มีนะครับเนี่ยไม่ออกเหลืองนะครับเขียวอ่อนๆแล้วก็มีตรงโคนนี้จะเป็น เขียวขาวเขียวเหลืองนะครับเขียวเหลืองอันนี้เขียวเหลือง ใบใหญ่สวยนะครับต้นนี้ ใบใหญ่สวยงาม นะครับข้างหลังข้างล่างก็ ไม่มีเพลี้ยนะฮะ ไม่มีลูกหนอนไม่มีเพลี้ยนะครับ ใบสมบูรณ์นะครับ จะด่างเขาจะชัดเจนมากใบนี้ และนี่คืออีกใบนะครับเนี่ย อันนี้ปานใหญ่ๆเลยนะครับใบด่างเขาเนี่ย สลับกันนะครับอีกข้างหนึ่งเขียวอ่อนกับเขียวเข้มนะครับ อีกฝั่งนี้จะออกเหลืองเขียว อมชมพูนะครับพี่น้อง เขียวเหลืองอมชมพูนะครับแต่อยู่คนละฝั่งกันนะครับ เนี่ยส่วนใบนี้ อันนี้ใบด่างโอ้ไม่ใช่อันนี้ ใบเสียนะครับ ก็ด่างเหมือนกันนะครับตรงนี้ ด่างมากเอ้ยด่างน้อย มีด่างอยู่ นี่ครับอันนี้ เขียวเหลืองชมพูอ่อนๆนะครับ เนี่ยใบเสียนะครับใบนี้ ได้ว่าต้นก็มีปัญหานะครับ ใต้ใบ ไม่มีเพลี้ยนะครับไม่มีรานะครับ ได้ว่าเกิดจากดินนะครับเนี่ยฮะใต้ใบ มีจุดสีน้ำตาลเข้มๆนะ เนี่ยจุดตรงพวกนี้ ดินฟ้าอากาศก็เกี่ยวเหมือนกันนะครับพี่น้องเพราะว่า ต้นไม้นี่เขาก็ต้องการรับแสงเหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่ในร่ม 100% เลยนะครับไม่เจอแสงแดดนะครับนี่ก็ด่างนะครับพี่น้อง ก็เท่ากับว่าต้นนี้ก็ด่างทุกใบนะครับ ใบด่างทุกใบนะครับ ด่างสวยครับใบนี้สมบูรณ์ สมบูรณ์นะครับ โอ้ปานเขาสวยมาก ใบด่าง ก็มีตำหนินิดหน่อยนะครับ ใบที่ เป็นด่างสีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเราจะ ดูดินนะครับนี่เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกับต้นที่แล้วที่เรารีวิวมานะครับนี่ มีแต่ดินนะครับเนี่ย แล้วรากที่เขาแทงลงดินนะมันแทงลงไม่ได้นะครับ เนี่ยเขาต้องเลื้อยออกมาอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันลงดินไม่ได้นะครับมันดินน่าจะ เสื่อมแล้วตัวเนี้ย จริงๆแล้วมันต้องผสม กาบมะพร้าวผสมปุ๋ยคอกแล้วก็ดิน นะครับตามอัตราส่วนที่เคยบอกไว้นะครับ311นะครับมะพร้าวสับ3ดิน1ก็ปุ๋ย1นะครับ แช่น้ำได้ยิ่งดีนะครับ ดินก็มีปัญหานะครับต้นนี้ ดูทุกมุมนะครับก็สวยดีนะครับ นี่ครับเราจะหันให้เห็นทุกมุมเลยนะครับ ต้นนี้กับต้นที่แล้วนี่ที่เรารีวิวไปนี่มัน ไม่เจอแดดนะครับพี่น้องสองต้นนี้แล้วก็ดินค่อนข้างมีปัญหานะครับ เจ้าของต้องเปลี่ยนด่วนเลยนะครับ ส่วนคลิปต้นนี้ ผมก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม ทางช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ สุดท้ายนี้รวมมิตรฟาร์มก็ ไอ้ต้นข้างนะเขาปลูกไอ้กุมารทองนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น โชคเก้าชั้นกราบลาแล้วนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ